สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นะคะ วันนี้ก็ระหว่างทางเดินไปทำงานนะคะ ป้าก็ แวะมาส่องลูกไหนนะ แวะมาส่งลูกหงส์นะคะ แอบมาส่องเขา หากิน ก็อยู่ข้างทางนะคะ เพื่อนก็จะเสียงดังหน่อยก็แวะมาทักทายนะคะเพื่อน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็แค่นิดๆหน่อยๆ 4-5 นาทีนะคะ แวะทักทายเพื่อนแล้วก็เอาบรรยากาศ ของลูกหงส์ ที่ติดตามตั้งแต่ แรกเกิดนะคะ เพื่อนตั้งแต่เล็กๆเลย ตอนนี้ก็ เริ่มจะเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลเป็นสีขาวแล้ว ก็พากันหากิน พอเห็นป้าเดินมานะคะ เขาก็จะเดินเขาก็จะเข้ามาหาเลย เพราะว่า เคยเอาอาหารมาให้เขากินเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เอามา ต้องหากินเองแบบนี้ นี่ก็จะเป็น park นะคะเพื่อน park ที่ อยู่ข้างทางระหว่างทางเดินของป้านะคะ ระหว่างทางที่จะเดินไปทำงานนะคะ เพื่อนๆดูผัก เดี๋ยวจะให้ดูผักนะคะ เพื่อนๆเห็นน้ำไหม อันนี้ก็เป็นบัว น่าจะดอกสีเหลืองๆ น้ำใสมาก ดูบัวเพื่อนๆ โอ้ยสวยนะ อันนี้มันอยู่ในน้ำนะคะเพื่อน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเก็บผักนะคะเพื่อนเพราะว่าอะไร ป้าโหลดไม่ได้นะคะ ก็เลยยังไม่ลงก็เอาคลิปสั้นๆแบบนี้ไปก่อน อุ้ยมีฮวกด้วย เพื่อนๆมีลูกฮวกด้วยนั่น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  วันนี้ก็เอาคลิปสองสาวนี่มาให้ดูนะคะ ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเดินไปทำงานต่อละ ก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ